ท่องทะเลเที่ยวภูเขา ไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมมีข้อมูลสิบที่เที่ยวขอนแก่น รวมที่เที่ยวสวยที่เที่ยวยอดฮิตนะจ๊ะ ถ้าใครกำลังจะไปขอนแก่นนะครับ บอกเลยว่ามาถูกทางแล้ว นอกจากขอนแก่นจะเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีวัฒนธรรมและประเพณีที่น่าสนใจ ผู้คนน่ารักครับ และอาหารอร่อยแล้ว ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องกดไลค์รัวๆ แน่นอนครับ มาดูกันนะว่าสิบที่เที่ยวเนี่ยมีที่ใดกันบ้าง ศาลหลักเมือง เมื่อมาถึงขอนแก่นแล้วก็ต้องแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกันก่อนเลย ถือเป็นการเคารพสถานที่และเอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะเริ่มเดินทางท่องเที่ยวต่อไป ศาลหลักเมืองขอนแก่นหรือศาลเทพารักษ์หลักเมืองประดิษฐานอยู่ภายในศาลมีนามย่อว่าอินตา เสาหลักเมืองนี้เป็นเสมาหินทรายสมัยธราวดี มีร่องรอยของการลงหลักปักหลักปิดทองที่เป็นลวดลายไทยงดงาม ซึ่งในปัจจุบันนี้ผู้ที่มาสักการะจะต้องปิดทองเสาหลักเมืองจำลองที่ตั้งอยู่ด้านนอกแทนก่อน โดยวิธีการไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่นจะต้องใช้ธูปสิบเจ็ดดอก มีความหมายว่าเทวดาฟ้าดินสามดอก เจ้าพ่อหลักเมืองสามดอก มีสามกระถางศาลพระภูมิสามดอก และประตูทางเข้าทั้งสี่ด้านด้านละดอกนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรและสมหวังกันมากมายแล้ว ใครที่มาถึงขอนแก่นจะไม่ควรพลาดนะครับ ด้วยประการทั้งปวง บึงแก่นนคร ที่นี่เป็นบึงขนาดใหญ่ครับ อยู่ในกลางเทศบาลเมืองขอนแก่น มีพื้นที่ถึง หกร้อยสาม ไร่ เป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์เจ้าเพียงเมืองแพนะครับ ผู้ก่อตั้งเมืองขอนแก่น เรียกได้ว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เป็นวิถีชีวิตของชาวขอนแก่นอย่างแท้จริง มีผู้คนมากมายมาพักผ่อนหย่อนใจครับ โดยภายในมีต้นไม้ร่มรื่นและบรรยากาศดีนะครับ บางคนมาปิกนิกกับครอบครัว บางคนมาออกกำลังกาย เพราะพื้นที่โดยรอบเป็นสวนสุขภาพที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ นอกจากนี้แล้วยังมีสะพานข้ามบึงแก่นนครนะครับ อันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เรียกว่าเป็นสะพานข้ามบึงน้ำจืดที่สวยงามตระการตา ถ้าต้องการแข่งขันก็สู้ได้ไม่น้อยหน้าใครครับ วัดพระธาตุหนองแวง วัดพระธาตุหนองแวงหรือวัดหนองแวงครับ เป็นพระอารามหลวงที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่น สถานที่แห่งนี้สวยงามเหมือนอยู่บนชั้นสวงสวรรค์ มีพระมหาธาตุแก่นนครประดิษฐานอยู่ภายใน เก้า ชั้นฐานสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างด้านละ ห้าสิบ เมตร โดยจัดสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี อีกทั้งเป็นช่วงมหามังคลานุสรณ์ สองร้อย ปีของเมืองขอนแก่นอีกด้วย สำหรับยอดจำลองแบบนะครับมาจากพระธาตุขามแก่น ส่วนตัวเรือนทั้งแปดชั้นนั้นเป็นปูนประดับทองที่มีการนำไปไป ทำเป็นประโยชน์ต่างๆในแต่ละชั้น มาขอนแก่นแล้วต้องแวะสักการะเป็นสิริมงคลของชีวิตครับ วัดทุ่งเศรษฐี วัดทุ่งเศรษฐีชื่อว่าเป็นแผ่นดินสามโลกธาตุอันเป็นจุดบรรจบกันของสามโลกนั่นคือแดนมนุษย์ สวรรค์และบาดาล วัดแห่งนี้เกิดขึ้นด้วยปณิธานของหลวงตายามแดง หรือที่รู้จักใน นามหลวงตาอ๋อย ท่านได้มอบที่ดินเพื่อให้สร้างมหารัตนเจดีย์ซึ่งศิษยานุศิษย์ศรัทธา ท่านนะครับ ผู้ซึ่งเป็นอุปัฏฐากของพระสายวิปัสสนากรรมฐานในภาคอีสาน จึงได้ร่วมกันสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชาที่สำคัญไปกว่านั้น วัดทุ่งเศรษฐีเป็นตัวแทนของการระลึกถึงองค์เจดีย์สำคัญของโลกทั้งสาม เจดีย์นั่นคือ เจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นรเจดีย์นาคพิภพ และมหารัตนเจดีย์ ศรีไตรโลกธาตุ ถือเป็นโชคดีที่ชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวได้มาสักการะเจดีย์ทั้งสามของโลกณที่แห่งนี้ที่มีความสวยงามและอลังการ สวนสาธารณะ บึงทุ่งสร้าง ขณะนี้ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับได้มาอยู่ที่บึงทุ่งสร้างแล้ว ใครเลิฟดอกไม้และรักการเซลฟี่บอกเลยห้ามพลาดครับ เพราะที่นี่เป็นบึงน้ำและสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่อยู่ในเมืองขอนแก่น ที่นี่ครับได้รับการปรับภูมิทัศน์ใหม่จนสวยงามนะครับ เหมาะเป็นที่พักผ่อนและภายในมีสวนสุขภาพที่มีบริเวณที่ออกกำลังกาย สนามเด็กเล่น ศาลาพักร้อน นอกจากนี้แล้วยังปลูก ไม้ดอกไม้ประดับที่มีสีสันสวยงาม และยังมีสวนนกขนาดใหญ่ครับ เต็มไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นอยู่ในนี้อีกด้วย มาถึงขอนแก่นแล้วอย่าลืมแวะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ที่นี่นะครับ โคลัมโบ Craft Village ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้าน Handmade Art พาชม hip hip cool cool เราคือเพื่อนกันครับ มาแล้วจะหลงรักต้องบอกเลยว่าเป็นที่รวมตัวของวัยรุ่นแห่งใหม่ เพราะเพิ่งเปิดมาประมาณ สามถึงสี่ ปีนี้เอง ที่นี่เกิดจากการรวมตัวของเพื่อนๆทั้ง แปด คนที่มีหัวใจเดียวกันในการหลงรักศิลปะ และอยากมีสถานที่หนึ่งไว้แสดงไอเดียโชว์ผลงาน หมู่บ้านเล็กๆในโคลัมโบซอยหนึ่งข้างมหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงเกิดขึ้นด้วยเงินทุนของแก๊งเพื่อน แปด คน จนเกิดเป็นบ้านหลังเล็กๆหกหลังภายในหมู่บ้านแห่งนี้ เต็มไปด้วยศิลปะที่ผสมผสาน กับวัฒนธรรมและวิถีอีสานได้อย่างลงตัว ใครมาแล้วครับก็จะหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่นจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมในเขตภาคอีสานตอนบน เพื่อเป็นที่รวบรวมค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก เป็นการอนุรักษ์ไว้เพื่อส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มีส่วนจัดแสดงรวม หก ส่วนที่ทำให้เข้าใจประวัติศาสตร์เป็นมาได้ง่าย อาทิส่วนจัดแสดงที่หนึ่งคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยแสดงเรื่องราวในอดีตของจังหวัดขอนแก่นที่เป็นแหล่งอารยธรรมของภูมิภาคอีสานเป็นต้น ที่นี่นับเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญในท้องถิ่นเพื่อสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่ ทะเลสาบบึงหนองโคตร ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีบรรยากาศดีไม่แพ้ใคร ไม่ว่าเวลาไหนก็มีเสน่ห์น่าหลงใหล โดยเฉพาะบรรยากาศที่ทะเลสาบบึงหนองโคตร เรียกได้ว่ามานั่งชิลๆรับลมก็สุขแสนสบายใจ เป็นบึงธรรมชาติกลางเมืองที่มีความโชคดีของชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะมาออกกำลังกายเพราะที่นี่มีทั้งสนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล และสนามเด็กเล่น แต่โดยรอบบึงหนองโคตรยังมีร้านอาหารอร่อยมากมาย ส่วนคนชอบเซลฟี่ที่นี่เป็ดยักษ์ก็รออยู่นะครับ ศิลาโฮมสเตย์ มาสัมผัสวิถีชีวิตชนบทที่อยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นกันดีกว่าครับ ศิลาโฮมสเตย์เพียบพร้อมไปด้วยอากาศบริสุทธิ์ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาเติมพลังให้ชีวิต บรรยากาศที่นี่ดีมาก เพราะมีที่นี่มีน้ำลำน้ำพองโอบล้อมรอบนะครับ มีทุ่งนากว้างใหญ่และเขียวขจีตลอดปี แถมมีสีสันจากดอกดาวเรืองและดอกมะลิที่พากันบานแข่งกัน ที่สำคัญครับที่แห่งนี้มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรข้าวเหนียว การทำขนมพื้นถิ่น การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติเป็นต้น ถ้าอยากพักผ่อนท่ามกลางความเงียบสงบแล้วก็ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ขอนแก่น Exotic Pet and the Fountain Show เปิดแล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่ใจใจกลางเมืองขอนแก่น ที่นี่จะทำให้นักท่องเที่ยวอมยิ้มไม่หยุดกับความน่ารักของบรรดาสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ รวมไปถึงสัตว์หายากไม่ว่าจะเป็นกวางดาว อัลปาก้า วอลลาบี ม้าแคระ นอกจากนี้ยังมีโชว์ระบำน้ำพุที่ต้องบอกเลยว่ามีเพียงแห่งเดียวในเมืองไทยอีกด้วย หรือใครจะขึ้นไปหอชมวิวที่มองเมืองขอนแก่นได้แบบ สามร้อยหกสิบองศา เลยทีเดียวนะครับ เห็นแบบนี้ครับต้องร้องว้าวกันเลยใช่ไหมครับ อย่าลืม checklist ที่เที่ยวขอนแก่นเอาไว้นะครับ เช็คอินกันด้วย และจะติดใจขอนแก่นเพราะขนาดเพิ่งพาเที่ยวในอำเภอเมืองนะครับ ยังมีสถานที่สนุกอื่นรออยู่เพียบเลย มีคอมเมนต์ข้อติชมพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่